สวัสดีค่ะวันนี้น้องๆก็จะมาให้คุณแม่ถามคำถามแล้วหนูจะตอบนะคะหนึ่งสองสามเริ่ม
วันนี้ไปโรงเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะแต่ว่าได้แผลค่ะ
เอ้าไปได้แผลได้ยังไง
คือหนูเล่นหมุนตัวกับเพื่อนแล้วมันหมุนแรงเกินไปเพื่อนก็เลยปล่อยมือหนูลงไปแล้วก็เลย
โอ้
กระเด็นไปโดนโต๊ะเพื่อนหนู
อืมไหนขอดูแผลหน่อยค่ะ โอ้แล้วเบื้องต้นหนู ดูแลแผลตัวเองยังไงคะ
ปาดแผลค่ะ
<laughs> ปัดปัดแล้วทำยังไงอีกคะเช็ดหมายถึงว่าทำความสะอาดก่อนใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำความสะอาดค่ะ ปล่อยมันไว้อย่างนั้นค่ะ
เอาเหรอคะ
ก็แค่เอาเพื่อนก็เอามือมาจิ้มค่ะ
อ่าเหรอตอนนั้นเจ็บมากไหมคะ
เจ็บมากค่ะ มันบูอันเป็นสีม่วงเลยค่ะ
อ่าถ้าคะแนนเต็มสิบเจ็บสิบเนี่ยเจ็บมากที่สุดในชีวิตตอนนั้นหนูเจ็บ หนูให้คะแนนเจ็บเท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ให้ห้าแสดงว่าพอทนได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้น้องต้องประคบเย็นนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกวันแรกวันที่สองประคบอุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายไปประคบแผลกันก่อนค่ะ ประคบเย็นนะคะ